ไ้้โอนเยสบายดีเนาะพบกันอีกแล้วเนาะกับซองซีวีดนะีดีแซนเนลเนาะวันนี้ไปโคกรดกินอยู่เฮน,นพามากินข้าวป่าเนาะก็ซิวซนะิวเนาะวันนี้ก็ได้เมนูพิเศษเมนูเด็ดวันนี้ก็จะมาเห็ดอ่นใกลอปบดิน รประมาณนั้นแหละโบราณตั้งซื้อเราจะเอาไก่มาเนาะแล้วก็เอาดินปกแล้วก็ดังไฟเผาประมาณนั้นแหละเอาไงไงวัตถุดิบหลักของเราก็คือนี่สิ่งสําคัญเนาะไก่อบไก่อบโขนอบดินเนาะก็ต้องมีไก่ถ้ก studying, <pol> ็มีไก่ก็เฮ็ดบ่ได้เนาะประมาณนี้แล้วก็เครื่องปรุงนิดนึงพริกเผ็ดแล้วก็เกลือเป็นนัวง่ายๆแค่ในสินี่แหละอยู่ป่าเนาะอยู่ป่า ปลาเซลมีเส้นหลุดแล้วไหมนเนี่ย <c oughs> เอามาัมันเริ่มเลยเริ่มเลย <c oughs> ขั้นตอนแรกก็ตำเครื่องก่อนเนะาะตำแรกแรกแล้วก็มาทาไก่ <c oughs> นี่เป็นสูตรเราเองเนาะสูตรที่ว่าง่ายๆนะมันมีได้ก็เซรนนันะพกเทียมก็มาเดีวมาลืมมันจะมัเ่เผ็ดเนาะก็ใส่เด้เกลือไปน,นัวแล้วมันเผ็ดง่ายๆเรียบร้อยตำเบอแรกไล้เนาะเอาแรกแบบพอประมาณ ไงต่อไปไก่เนาะจะมีเจียก่อนมีเจียก่อนมาดีเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนเพื่อตีเฮ้ยเดี๋ยวานี้ก่อนประมาณนี้มือล้างแล้วเนาะนี่ไก่เป็นตัวไก่ก็เป็นไก่ไก่บ้านนี่แหละ มาลิ้นน้ำตากร้องเนาะแล้วก็เอาไก่มันมาต้มพร้อมเอามาปิ้งพร้อมคุ <c oughs> ้มค่าเอาดีนิดนึงเพื่อที่จะทาเครื่องง่ายเนาะเอาน้ำมันสนามนิดน,นึงแล้วให้ไกนะ่น่าแซ่บนี่ยไม่ได้กระถดึงมีรัวเนี่ย เรียบร้อยแล้วเาขาคันเครื่องไก่เขาใสาอานะ่อรนน่ะเดี๋ยวตำมาแหละแล้วก็ข้อสำคัญก็น <c oughs> ี่มัต้องเบืองไรบันนี้พอแล้วเอาหนักทองมาเนาะแล้วกแบบ็เอาปกเชิงปกลุ่มนิดน,นึงนาะเพื่อให้มันมีกลิ่นหอมสมนุนไพรใช่นะมลงข้อดี ก็หหอมครับนี่มันเนกงน,นี่โอ้ <laughs> <laughs> เออไว้ด้ไยไว้ไดไว้เราต้องให้มันกระแจบเพราะว่าเราจะเอาดินเอาขี้ต่มปกไก่บ้านหนึ่งเราจะไปอบ ไปเข้าแฝน,นแหละโมโหจากสมุนไม่สุกเนาะลองเบิง้งลองเบิง้งมานั่งรุ่นนำกันว้าวเรียบร้อยแล้วเนานนะเขาก็ดินมาปก ปกไก่เาเนาะเอาลงมาเผามาอบเบิงบ่งกมาจะเป็นแล้วได้เนาะรสซ่าจีดเข้มข้นนุ่มหนุนลเรลื่องอะไรเนี่ยปากเนาะโบฮัว่าจากส่งโมงแต่ก็ลองเบิง่งกลองเบิง่งนี่ไฟเอาดังไปแล้วเนาะก็เอาใส่กลางเลยเสียงเซลเนาะอยู่แคมน้ำมีเหือ่อมีอย่างรถจักรเอ้ย <c oughs> เดี๋ยวเขา,าทานปกแล้วก็เขาจะดังไฟเต้มนี่ประมาณชั่วโมงเนาะ าจประมาณนั้นเนาะเราเอามาเบิรงใหม่สุกล้าเอามาเบิรงเราข้ามเวลาเมื่อเดียวไปนั่งลมกันเบิงรงธรรมชาติก่อนเนาะเอาล้างมือก่อนแป๊บนึงก็ข้ามเวลาเนาะเราก็มานามั่งสมบิวนั่งเพลินเนาะว่า ไก่เราต้องใช้เวลาในการอบเนาะในการปีงมันนั่นแหละน่าจะเป็นสัปโมงสัปโมงครึ่งถ้ามันสุกในเนาะรามานั่งเพลินเ,เราประสบการณ์เราประสบการ์มื่อนี้ก็เราเรื่องประสบการณ์เนาะการได้เข้าห้องเหียน,นตอนสมัยอยู่หมอสัมไปว่าเฮ็ดฟิะเียบเกี่ยวสงพมเดี๋ยวนี้ก็ยังแค้นฟังเจอ <laughs> ตอนเส็งพมหยาว แต่บเยาวไล้เนาะยาวพอประมาณนิดหนึ่งแต่ค่อยเป็นคนรับน้ำภาคกวงนะ,ะนี่โวลาแค่น,น้อยกเ็เลยจงพมปกหน้านิดนึงประมาณนี้มีอาจารย์ผู้หนึ่งจากเราหมันไส้เโหเรื่อวา่าตับระเบียบแล้วก็มานีบพมค่อยเนาะนีบทางหน้าไปหมดเลยทางหน้านี่ว่าไปหมดเลย<อ>ก็เห็นให้เสียสงพมก็ค่อยแครนเจ็บตับเจ็บไตไปไล่ลเติม<อ>พอผมรออยู่มพมมาแหละ สไมเด็กกันกับเติบเลยงัวเราก็ยังวัแล้วเนานะนี่พุ่มแล้วเราก็ยางกวดอื่นต่อเวลาห้องเส่งนี้เบ่งตะกีเราหมอสร้างก็โดนเติบเราเวลาเสยงนี้จะมีอาจารย์ซ่องคนเนาะเขาจะมาเส็นเส็นอยู่อ่าข้างเจียว่ะเขาจะมาฟ้องเส่งแล้วประมาณนั้นแหละเขาจะจะมีซ่องคนเนาะผู้หนึ่งผ,ผู้ที่นี่พุ่มค่อยเนาะผู้ที่นี่พุ่มค่อยเรายางไปแล้วเนาะอีกผู้หนึ่งยางมามาใหม่เป็นผู้หญิง แล้วก็มาเซ็นนะฮ้ว่าเรามาใช่นเนาะเขาจะปั่นกันเซ็นออมห้องเนาะแล้วอาจารย์ที่นี่ผมค่อยกลับมา,มา,มานะค่อยใหม่มาเซ็นแล้วค่อยแล้วเลี้ยวเบิง้งเจียนะมันมีลายเซ็นแล้วก็ปั่นมาใส่ห้องเขาเองไหมปัป๊บมาหนึ่งอา้าวฮะมาตีก็เลยแล้วมาค่อยลักเซ็นเองว่าเั็นมองไหมเราแกงเอา้โหหรือว่าเราตั้งจงใจเนะาะเไม่ว่าเราจะจงใจอะไรกว่าพี่บานะร์ตั้งเหี้ยเซ็นมาลักเซ็นเองเนะ <laughs> เาะแล้ก็เป็นแคนเนาะ ก็แค็งฟังใจอแต่ก็โอต้ตาวเนาะจะเป็นนักเรียนก็ต้องฟังครูอาจารย์นอะหอมชิลระเบียบแด้ทีืว่าข่มเหงาจะมันใส่เรื่งองในหัวหรือว่ารอกันไปลูกเตีงสั่งมาเจอก็ประมาณนี้ประสบการณ์หล่มขั้นเวลา <c oughs> มึงยิงล่มแล้วเ <c> ล <oughs> ็กน้อยเด็กน่อยเอาไปเบิรงไปเบิรงนกแล้าเนาะก็มโดนเติบแล้วก็เกืมมอบยงเกลี้ยงซโมงแล้วเนาะ <c oughs> โอเค พอแล้วออไฟไล่โอ้ผ่านมาสิบโมงครึ่งแล้วหน้าตาก็ประมาณน,นี้นะเนี่ยมั่วให้ยังมั่ให้ปั่นไ,นไ,นไนข่ในเตาเช้าว่านเลยเดี๋ยวจะมาแกะเบิง้งแกะเบิ้งแล้วก็จะมากินบู๊เลยว่าสุกหรือว่นศุกร์เรื่องมันจะไหมก็เป็นครั้งแรกเนาะแต่โม่วๆ่วองเบิ้งเนาะ แ่อยนะอยอือเรแร่เร่แ่คอนอ่ะแล้รุนเนาะว่ามันดีสุกเรื่องมันสุกสุกสุกส่อพอดีโอ้โหไก่ต้มเลยสุ่้สุ่อโทษโทษใ้ะนว่ว่สุกลอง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 ลุ่ยะโอ้น้ำเยอะห้ใไทยไทย <laughs> อ่อนน้อาสีมาเลยตัวป้าต <laughs> si ัวป้าไอซินดูเดี๋ยเอฟป้าแบบซีไหมเออะโอ้หินนุ่มอ่ยมาโชว์ย้อนเลย้อนเลย้อนได้กัอะโอ้โห กินทุ่นไผ่เต็มๆเลยชืนอกี่นซ์แต่ว่าหอนอ่ะแต่ก็ลองกันลองกันเออโอ้โหแซมกอลิกิดไวคุ้ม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 ค่ะ เรียบร้อยแล้วเนาะก็อ hmm. like, ันนี้กินมาซีมเนาะเมื่อกี้ซีมแต่คนเดียวโมโหซีมคนเดียวแต่เยี่ยมไดหนึ่งเลยซีมมันไผวมาวันนี้มาเลยกินเลยนี่ดีเห็นอาจจะไก่กองหน่งเนาะมาเริ่มเลยเอาลองลองซีมมาดูดูลองซีมไปกัดูเดี๋ยวนั่งกดซีมิดหนึ่งโจแม่โจเกินเลยแม่ มันใส่แล้วมุนงาด้วยมันใส่ทุกคนนี่แหละเป็นไหนเป็นไหนลองเองลองเองสิเป็นไหแงบแงบไม่มายองมาเสียแม่แยบสำเร็ o อ่าจะลองเองลองเองคิดลองไปแล้วโอเ นั่นก่อนพอดีมีอันเจลเจเนี่ยคือบูฮูแหละเนยยองามนี้แล้วก็ใช้ดอืหอมอดโคตร๊อบเลย ก็เลยงาหมดขึ้ดีขดีข้าวกินห้องสุทยจำมนิดนึงอืม phải màu mà cho cái nháp, để nháp hẹ lúc gì chuyện đã để ui cái này khó ก็ซื่อว่าผ่านผ่านแล้วเต็มสิบสิบแซฟซาร่ายตัวนึนนงเนาะแต่ว่าคุ้มค่าอันนี้ก็บป่เปื่อยดีแต่ว่ากระปเปื่อยได้กันอย่างว่าได้ขนาดนี้มันกินหอบของบุญไผ่ขนาดน้อยเนาะแต่เยอะมนอนะันอ่อนรสชาติกลายเป็นแบบเอ้กระด่างไก่แหละว,ว่าโอเคดีดีเลยไหมในชะ่ป่ะเฮ้ย ตัวโจกัน2ไปแล้ว <ci> กินคำหนึ่ง <credit> ท okay. ีน้ำทึกใบสาวสันพอยเลยเนาะเราไปกินให้เบิ้องสนีเนาะเราจะเอาไปกินตติมเราไปกินที่บ้านอาจจะเป็นอาจจะตำจ้อกันเนาะตำแก่โอเคถ้าเพื่อนๆมาคลิปนี้เนาะก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดซับสไครให้เขาเนาะเป็นกำลังใจให้พผมติดต่อไปวิดีโออาจจะบงาม ก็บบอาจจะเอาพวกของเนาะป่ะมานเหมือนซีฟตอนใดเนาะกาประมาณนั้นแหละแยกลองเห็ดเบิง้งแยกมันกับวิธีให้ยังไงบางทีคนมักเบิ้งกม็มีนะบอคกคนไล่ตัแซก,กันเนาะง่ายๆเลาก็จะพัฒน,นาให้คลิปต่อไปพยายามถ่ายพยายามตัดให้มันดูดีให้มันงาม,น,มน,น,น,นั่นแหละเดี๋ยวนี้ก็อดเบื้งไปก่อนเนาะเดาบืเคยเห็ดมันก็ได้ยทั้นี้แหละอดเคยตัดต่ออดเคย้อท้ายยังไงเลยเป็นประสบการณ์มากเลยนะ โอเคบ๊ายบายแล้วขอความใจขอความใจอะไรไปก่อน